สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Forza นะครับทำสีทอง Honda นะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับอันนี้ล้อหน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับตามหน้าแปลนต่างๆก็ปิดกันสีไว้การทำสีของทางร้านเรานะครับก็ไม่ได้ถอดยางนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางด้วย สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ นี่ครับความเงาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันทุกๆคู่นะครับหน้าแปลนสัมผัสต่างๆนะครับเราปิดกันสีไว้หมดนะครับ เราปิดกันสีไว้นะครับทำสีก็ไม่ได้ถอดยางไม่ได้ปล่อยลมยางครับเหมือนเดิมเลยเหมือนกันทุกๆคู่เลย อันนี้ความเงาหน้าล้อนะครับค่อยๆแผ่นกล้องให้ดูนะครับความเงาหน้าล้อ อันนี้ล้อหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหน้ากัน ล้อหน้าครับเหมือนเดิมนะครับหน้าแปลนสัมผัสจานดิสนะครับหน้าแปลนสัมผัส ABS นะครับปิดกันสีไว้นะครับตามช่องเล็กช่องน้อยช่องหลืบๆพวกนี้คือสีแลกเกอร์เข้าถึงทั่วเต็มหมดนะครับเข้าถึงทั่วเต็มหมด เข้าถึงทั่วเต็มหมดนะครับล้อหน้าก็เหมือนกันครับทำสีไม่ได้ถอดยางครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ มาดูสีใกล้ๆกัน ความเงาก็ประมาณนี้นะครับความเงาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็นี่ครับ บริเวณลูกปืนนะครับเราปิดกันสีไว้จุบลมเราปิดกันสีไว้นะครับทำสีย้ำนะครับไม่ได้ถอดยางเหมือนเดิมครับไม่ได้ถอดยางไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับทำสีทั้งๆที่ยังใส่ยางอยู่เลยนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนครับการันตีมองยังไงก็มีแต่สีครับ เดี๋ยวเรามาดูความเงาหน้าล้อกันนะครับ ทุกๆคู่นะครับขั้นตอนการทำก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับก็คือเราจะไม่ได้ถอดยางนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางทุกๆคู่ของทางร้านนะครับทำสีทั้งๆที่ใส่ยางเลยครับ ไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางด้วย นี่นะครับฝากผลงานทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อครับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นงานนะครับ สนใจทำสีชิ้นส่วนชิ้นไหนอยากทราบราคายังไงติดต่อสอบถามทางร้านได้นะครับไม่ทำไม่ว่าการสอบถามได้เลยทางร้านยินดีตอบทุกคำถามครับผม ยังไงฝากร้านด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยร้านรังสิตทำสีล้อครับสวัสดีครับ